คนดีบนโลกนี้มี 4 กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกนะคะที่สงสัยว่าฉันเป็นคนดีแล้วทำไมไม่รวย ก็เพราะว่ากลุ่มนี้นะคะเป็นคนดีแต่มีการคิดลบค่ะ จึงรวยยากนะคะ กลุ่มที่ 2 เป็นคนดีค่ะ และมีการคิดบวก กลุ่มนี้จะเป็นผู้ที่นะคะเริ่มที่จะสร้างตัวตนและรวยได้ค่ะ ส่วนกลุ่มที่ 3 รวยอย่างแน่นอนก็คือเป็นคนดีที่เป็นต้นทุนอยู่แล้ว มีพลังคิดบวกอยู่ตลอดเวลา มีการสั่นสะเทือนนะคะในเรื่องราวของการสอดคล้องกับความเป็นธรรมชาติ รับรองว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นค่ะ ส่วนคนรวยประเภทที่ 4 เป็นการรวยแบบยั่งยืนและไม่กลับมาจนอีกเลย เพราะเป็นคนดีนะคะที่มีความคิดดีอยู่ตลอดเวลา คิดบวกเสมอ มีการสั่นสะเทือนคลื่นพลังงานดีๆสูงๆอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ